สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ อยู่ริมน้ำนะคะ อยู่ที่นะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปขอพรกันนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นนะขอพรได้เลยนะ แม่ขา แม่ แม่ถือกล้องถือพระพิฆเนศถ่ายพระพิฆเนศมาดูไป
แม่
แล้วกดตรงไหนอะ ไม่ถ่ายหนูเหรอ
เห็นหนูปะ
ไม่เห็นนะ
ดีแล้ว
เห็นว่า
มาขอพรกับพี่หนูกันนะคะ ข้างๆจะเป็นต้น พระศรีมหาโพธิ์นะคะ อากาศเย็นมากเลย เข้ามาแล้วขอพรได้นะคะ